พบกับพวกเราสองคนนะคะในช่วง
ค่ะ
Trending Now โกะค่ะ
Now โห การค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาจัดรายการคู่กันเออ
ถูก ใช่แล้วตื่นเต้น <laughs> เป็นอะไรนะหญิงสาวสองคนในรายการนี้พี่โก
<laughs> ใช่ ใช่ อ่าปกติก็จะมีคุณนบคุณเอิร์ธนะมีสลับหมุนเวีย่นกัน4คนนั่นแหละ
เออใช ใช่แล้ว
นะก็จะได้เห็นพวกเรานะคะ
อุ๊ย จะบอกว่าในรายการนี้ไม่ได้ต้องบอกว่าในช่วงนี้เพราะว่าช่วงก่อนหน้ามีพี่เจมส์ด้วย
เออในช่วงนี้เออ เรามี 3 ช่วงด้วยกัน
เป็น สาวสวยอีกคนหนึ่งใช่
<laughs>
ค่ะวันนี้ค่ะใส่เหลืองๆแบบนี้แน่นอนนะคะ
วัน
วันพระ
ใช่อ้าว
วันอะไรพี่โก
แล้วเกี่ยวอะไรกับใส่เหลืองๆอะ
อ้าว
อ๋อ
สีเหลืองๆเหมือนสี
อ๋อ อ๋อ เหมือนสีพระอย่างเงี้ยเหรอโอ้
<laughs> ถ้าโกนผมนี่ก็ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วก็จะเป็นแบบโทนนี้ไงแบบโทนเหลืองทองอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวพี่โกะ ครึ่งนะชีครึ่งพระ <laughs> นรกจะกินหัวไหมเนี่ย
โอ้ นี่เราจะบาปหรือเปล่านะคะเดี๋ยว
วันนี้เป็นวันอะไรวันวิสาขบูชาใช่แล้ว
ใช่ ก็เป็นวันวิสาขบูชาค่ะก็ หลายวัดเองก็จัดกิจกรรมแล้วก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนก็ไปไหว้พระทำบุญขอพรกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยและเดี๋ยวช่วงจบรายการเสร็จเราก็จะไปเวียนเทียนด้วย
ถูกค่ะ อืม อือหือ
<laughs> ไป
ตอนนี้เวียนตัวเองก่อนตอนเนี้ย
เออ เออ
งานเวียนรอบตัวเลยพี่โกเมื่อเช้ามีใครได้ไปใส่บาตรกันมาบ้างอ่ะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะอ่ะอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะขออนุโมทนาบุญด้วยเนาะอนุโมทนาใช่โอ้โห
อืมค่ะ <laughs> ใช่สาธุค่ะ โอ้
วันนี้มีเรื่องมีราวเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วพี่โกต้องบอกว่ามันมาแรงมากๆแรงตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าเป็นการจัดพิธีรับมอบมาพี่โก
อืม อืม อืม
มาจากไหนจ๊ะ
ติดตามอยู่อันนี้เพราะว่าไม่ติดตามไม่ได้เลยแบบทุกคนก็คือแบบ
อ่า
รอติดตามข่าวนี้เลย
ถูกต้อง เพราะว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอเมริกากันทุกคน นั่นก็คือประติมากรรม Golden Boy ค่ะ Golden Boy
อืม
ก็ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้จัดพิธีรับมอบมานะคะ จากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันนะคะ หรือว่า The Met ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าประติมากรรมนะคะ ไม่ใช่มีแค่ชิ้นเดียวพี่โก2 ชิ้นนะคะที่รับมอบมาเนี่ยชิ้นแรกก็คือ
มี2 ชิ้นด้วยกันอืม
Golden Boy ค่ะ ส่วนชิ้นที่2นะคะเป็นประติมากรรมสตรีพนมมือค่ะพี่โกก็
โอ้
กลับสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสมบัติของไทยค่ะที่หายไปจากปราสาทบ้านยางโป่งสะเดาจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ Golden Boy พี่โก เขาบอกว่าทางกรมศิลปากรนะคะได้ให้ข้อมูลไว้บอกว่าเป็นประติมากรรมพระศิวะ
อืม
นะคะ อายุเนี่ย900 ถึง 1,000 ปีค่ะคุณผู้ชม
โอ
โอ้โห
้อยากเห็นของจริงแล้ว
จริง
ว่าจะสวยอลังการแค่ไหนเป็นสมบัติล้ำค่าเลยนะคะ
ง่ายๆเลยค่ะ เขาเปิดให้ชมแล้วพี่โกะวันนี้จริงๆวันนี้เนี่ยรายการเราออกเนี่ยไปดูไม่ทันละอ่ะ ไปวันพรุ่งนี้แทนเนาะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะทุกคนเขา
<chuckles> ไปพรุ่งนี้อืม อืม
เปิดให้เราเนี่ยได้ยนโฉมแล้วนะ Golden Boy นะคะซึ่งทางกรมศิลปากรค่ะก็ได้บอกว่าความ วิจิตรความล้ำค่าของ Golden Boy เนี่ยนะคะเป็นรูปพระศิวะสวมเครื่องทรงแบบบุคคลชั้นสูงค่ะซึ่งถือเป็นโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมเลยทีเดียวพี่โก
โอ
นี่เห็นใน้รูปนี่คุณนพรุตค่ะไปทำข่าว
คุณพรหมไปเองอืม
ไปเองเลยไปถ่ายภาพถ่ายคลิปมาให้เราได้ยนโฉมกันนะคะเพราะว่าเป็นวันแรกเลยที่รับมอบนะคะ
ดูขลังนะ
ขลัง
ดูมองรูปแล้วแบบ
แต่ต้องถือว่าสมบูรณ์มากนะพี่โกะดูสิ900
สวย
ถึง 1,000 ปีนี่จริงๆแล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะชำรุดทรุดโทรมไปบ้างแต่นี่ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะโอ้
อืม น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเห็น
ใช่
องค์ จริง Golden Boy องค์จริงก็สามารถไปกันได้เลยนะคะที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร
Golden Boy ถูก ใช่ ถูกต้องนะคะ
นั่นเองค่ะ
อ้อเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงคือทางกรมศิลปากรนะคะเขาบอกว่าอย่าง Golden Boy เนี่ยก็หายจากประเทศไทยเนาะเพราะว่ามีคนขโมยไปขาย
อืมอืม
มานานและเป็น40ปีประมาณนี้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มีค่านิยมที่จะล่าสมบัติโบราณนำไปืขาย
อ ม ก็เลยเอา Golden Boy เนี่ยไป
ถูกต้องทีเนี้ยค่ะพอเราได้กลับคืนมาเนี่ยทางกรมศิลป์ค่ะเขาก็ไม่นิ่งนอนใจเนาะเขาก็จะมีการถอดบทเรียนคุณผู้ชมเพราะว่าท่านอธิบดีกรมศิลป์นะคะเขาบอกว่าถอดบทเรียนการป้องกันที่คนเนี่ยจะนำเอาไปขายเอาพวกวัตถุโบราณวัตถุล้ำค่า
ขโมยไปอืม อืม คือไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้ซ้ำอีก
ถูกต้องเขาบอกว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขพี่โกให้ความรู้ว่าวัตถุโบราณของไทยเราเนี่ยมีค่าขนาดไหนเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดีกว่าเอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรของประดับ
โอ้ อืม อืม ใช
ข่องต่างชาติเนาะ
เอาไว้เก็บในสถานที่สำคัญแบบเนี้ย
ใช
หลายๆค่นได้ดูได้แบ่งปันกันดูด้วยได้เห็นความสวยงามเหมือนๆกันด้วย
ถูกต้อง ถูกก็สามารถไปดูกันได้นะคะ
อืม ค่ะช่วงนี้พระพุทธรูปนี่มาแรงเนาะอย่างที่สปปลาวเราก็ติดตามกันอยู่นะ
แรงมาก โอ้ องค์ใหญ่อยู่เนาะ
ที่บอกว่าองค์ใหญ่ที่ขุดพบที่แม่น้ำโขง
ใช่นี่ใน
อันนี้ก็ยังไม่จบนะดราม่าเองก็ยังไม่จบ
ยังไม่จบ ถูกแต
<chuckles> เอ่อ
ในเพจเรา NBT Connext
ค่ะ
มีข่าวนะคะเซียนพระทั้ง3ท่านเนี่ยบอกนะคะว่าของแท้นะ
<laughs> ได้ เออ เออแต่ว่าอาจารย์ก็เฉลิมชัยก็บอกว่าอุ๊ยสวยมากสวยจนแบบดีใจกับชาวสปป.ลาวเลยที่ได้พระพุทธรูปสวยขนาดนี้อะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทั้งประเทศไทยที่มี
เราก็ติดตาม
Golden Boy แล้วก็ของทั้งประเทศลาวนะคะสปป.
เออ <chuckles> ที่มีพระพุทธรูปนะคะ
ลาว ใช่
อะยังอยู่ในเรื่องของวัดวาอารามอยู่
ว้ายหน้าตาเราเป็นสายบุญสาย
<chuckles> แล้ว ได้อยู่นะเพราะว่าวันนี้วันพระด้วยไงพระใหญ่นะ
อุ้ยต้องทำตัวเรียบร้อยเป็นกุลสตรีนิดนึงใช่
อ๋อเรียบร้อยอ่ะ ทันไหม <laughs> อ่ะ
<laughs> เล่นไปตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยนะตั้งแต่ช่วงแรกเลยอ่ะพี่โกะมีอะไร
เออ ที่ จังหวัดตรังค่ะไปดูที่โบสถ์
ครับ โบสถ์วัด
วัดแห่งหนึ่งนั่นแหละที่วัดอะไรนะวัดควนอินทนินงามก็คือทาสีโบสถ์เนี่ยทั้งหลังเลยเป็นแบบสีธงชาติ
วัดควร ใช่ ฮะ
ธงชาติไทยอะค่ะ
ยังไงคะคุณผู้ชม
มีขาวแดงแล้วก็น้ำเงิน
ขึ้นรูปมาให้ดูหน่อยค่ะ
อ่ะไปดู
อยากเห็นเหมือนกัน
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นความแปลกนะคะเพียงแห่งเดียวในจังหวัดตรังค่ะก็ทาสีธงชาติส้ร้างความประทับใจแก่ผู้ที่พบแล้วก็ช่วยดึงดูดคนเข้าวัดด้วยคนเข้าวัดส่วนหนึ่งก็ไปถ่ายรูปเช็คอินกันไปดูความสวยงามกัน
โอ ค่ะ ถูก
นะคะที่
แล้วประเด็นคือเป็นจุดเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของตรังได้นะพี่โก
ใช่ ความหมายก็อย่างที่เรารู้กันเลยเรื่องของความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ช่วยเตือนใจให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้รำลึกถึงบรรพบุรุษไทยแล้วก็ช่วยดึงคนเข้าวัดเพราะว่ามีความโดดเด่นมากนะนักท่องเที่ยวก็มาเห็นเจ้าอาวาสก็ผุดไอเดียนี้ขึ้นมาก็คือโบสถ์เนี้ยสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี
อ่าฮะ ค่ะ โอ้โห
2555 ก็เป็นลานกิจกรรมนี่แหละให้เยาวชนประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นก็มา ร่วมพิธีต่างๆอยู่แล้วนะคะก็จะมีพระประธานปางมารสะดุ้งองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้
มารสะดุ้ง
ใช่น้ำหนัก 80 ตันที่เป็นดวงตาเป็นดินสีดำประดิษฐานอยู่นะคะ
ค่ะ โอ้ย
ก็สามารถไป เที่ยวชมได้ไปเข้าวัดทำบุญได้ที่จังหวัดตรังนะคะ
อยากเห็น ใครที่อยู่ตรังหรือว่าใกล้ๆจังหวัดตรังก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้ก่อนเนาะแล้วก็
อืม เออ ตรังนี่เขามีทั้งทะเลภูเขาอะไรด้วยนะก็ไปเที่ยวได้
ไม่นี่นึกถึงอย่างเดียวเลยหมูย่างเมืองตรัง
อ๋อหมูย่างเมืองตรังเอ
<laughs> ต้องเป็นของกินเท่านั้นค่ะ
อ <laughs> แล้วเผื่อว่ามีแหล่งท่องเที่ยวก็แวะไปที่วัดได้นะ
แต่ยังไม่เคยไปน่าไปเหมือนกันนะใครที่เป็น
อืม
สายวัดหรือแม้แต่กระทั่งนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยก็สามารถไปเช็คอินกันได้นะคะไปดูกันได้
อืม
ไป ทางทะเลกันบ้างดีกว่าพี่กบ
เออ
เราแบบเข้าวัดกันมาเนาะ
<chuckles> เปลี่ยน
ครึ่งทางและไปทะเลกันบ้างดีกว่า
อารมณ์ <chuckles> เออ
ไปสำรวจทะเลกันค่ะคุณผู้ชมไปสำรวจทะเลนะคะกับอาจารย์ธรค่ะซึ่งอาจารย์ธรเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าท่านเนี่ยเป็นนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญทางทะเลพี่โก่
อืม ใช
ช่วงนี้อากาศมันร้อน
ถ้า เออ เอออากาศมันร้อนมันส่งผลกระทบหลายอย่างอย่างปะการังอันเนี้ยรู้เลยฟอกขาว
ถูก ใช่ ฟอกขาวโอ้โหขาวแบบขาวโพลน
อืม
แล้วอุทยานแห่งชาติของไทยทั้งฝั่งอันดามัน
อืม
ฝั่งอ่าวไทยพี่โกะโดนผลกระทบแบบนี้นะคะทั้งสองทางเลยอะ
อืม เต็มเต็ม
ไปดูภาพกันหน่อยอาจารย์ธรพาไปดู
นี
นี่อุ๊ยทะเลใสมากคุณพี่นะคะทาง
่ อ่า อันนี้ที่เกาะพีพีที่อาจารย์อยู่
อ๋อเหรอ
ใช่อาจารย์ไปสำรวจอยู่นะคะอันนี้
ทาง อ๋อทาง Facebook นะคะของอาจารย์ธรนะคะก็ได้โพสต์เนาะโพสต์คลิปแล้วก็โพสต์รูปภาพเนาะบอกว่าสำรวจทะเลกันนะคะ
ค่ะ
เขาเนี่ยก็มาเล่าเรื่องของสาเหตุที่ทำให้เกิดปะการังฟอกขาวนะคะหรือว่าการฟื้นฟูเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ก็มีการสั่งปิดอุทยานแล้วด้วยเนาะของกรมอุทยานแห่งชาติใช่ไหมคะ
อืม ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันก็เพราะว่าฟื้นฟูเจ้าปะการังเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วก็นอกจากนี้นะคะทางอาจารย์ธรเนี่ยก็จะชอบอัปเดตอยู่บ่อยๆเล่ยทาง
ใช ถ้าใครได้ติดตามนะกดติดตามเลยจะเห็น
นี่กด follow ไว้เป็นแบบแฟนเพจอาจารย์
เออ ท้องทะเล สวยๆด้วยแล้วก็ไม่ใช่ดูรูปแล้วก็สวยอย่างเดียวนะแต่มีความรู้ด้วยเพราะอาจารย์ให้ความรู้ให้คำแนะนำเยอะเลย
สวยๆ ถูก ใช่หรือใครอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านทะเลนะสามารถ
อืม
inbox ไปถามอาจารย์ก็ได้นะคะ
ได้อาจารย์แบบน่ารักใจดีเพราะว่า
ใช่
ก่อนที่จะเอาคลิปกับ ภาพข่าวมาออกเนี่ยก็ขออาจารย์มาเหมือนกันนะอาจารย์ก็แบบยินดีเลยแบบยินดีให้เผยแพร่เลยแล้วก็โพสต์ที่คนกดไลค์กดแชร์เยอะก็จะมีโพสต์เรื่องของขยะ
อ๋อดีจังเลย นะคะ
ที่อาจารย์เนี่ยไปเจอขยะที่มันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ขยะทะเลหลายๆอย่างมันจะเป็นพลาสติกอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีเรืออยู่ลำหนึ่งเขาก็มาเก็บขยะ
ถูก อ๋อ
อ่า
อ๋อเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านป่ะช่วยกันหรือว่ายังไง
เป็น เรือที่อยู่ในชาวแบบอยู่ในละแวกนั้นแหละที่เขารับนักท่องเที่ยวแต่ว่าเรือเนี่ยเขาก็เก็บขยะแบบ
ก็คือถ้าเห็นก็เก็บมาด้วยเลย
ขึ้นเรือหมดเลยใช่ อาจารย์ก็โพสต์ชื่นชมแล้วก็คนก็เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆชื่นชมด้วยนะคะก็เห็นบอกว่าเรื่องนี้อาจารย์ก็ถามไปแล้วว่าเรือลำนี้ก็คือเป็นเรือท้องถิ่นของเกาะพีพีของผู้ใหญ่ดำหมู่8เออทำความดีนะจริงๆแบบไม่ต้องทำเลยก็ได้ไม่เหนื่อย
ใช่ อ๋อ แสดงว่า ถู กต้องนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตัวเราเองก็เหมือนกันนะไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้เจาะจงแค่เฉพาะทะเลเท่านั้นนะจะเป็นภูเขา
อืม ทะเล บนบกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ถูกต้องนะคะไปเที่ยวเนี่ยก็มีขยะไปเนี่ยเราก็ช่วยกันเก็บขยะกลับมาใช
เก็บขยะด้วยใช่แล้วอันหนึ่งที่ชอบมากเลยที่อาจารย์โพสต์นะคะคือทะเลและมหาสมุทรคือออฟฟิศของพวกเราเหล่านักวิทยาศาสตร์ทางทะเล
่ จ้ะ
ออฟฟิศที่ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้แสดงว่าอาจารย์นี่คือแบบว่าชอบทะเลชอบแบ่บสัตว์ทะเลชอบปะการังทุกอย่างเป็นนักอนุรักษ์ตัวยงเลยอะอ่ะไป
ถูก ใช คือเรายังหาความรู้กับมันแบบไม่ครบอ่ะพี่โกะเราแบบสามารถหาความรู้กับมันได้เรื่อยๆเลยนะทะเลนะใครที่ชอบนะคะส่วนตัวแล้วว่ายน้ำไม่เป็นค่ะแต่ว่าชอบไปทะเลเหมือนกัน
<chuckles> เออ เออ อ๋อแต่ว่าชอบไปทะเลเหมือนกัน
ถูกต้องจ้ะ
เอออยากไปนะเกาะพีพีนะที่อาจารย์อยู่แบบสวยมาก
อ่ะ เฮ้ย <laughs> เคยไปมาแล้ว
ฮะ สวยไหม
สวยสวยสวย
เขาติดอันดับด้วยนะชายหาดที่ดีที่สุดในไทยเอ้ยในโลกในโลกเออ
ถูกแล้ว อย่างเกาะพีพีอย่างเงี้ยก็เป็นสถานที่ถ่ายทำของ นี่ปะ อะไรนะหนัง
ที่หนังฮอลลีวูดอีกปะเออ่เออเออเออคุ้นๆมาอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร
ใช ถูกต้อง เออ เรื่องจำไม่ได้เหมือนกันรู้แต่แบบเป็น
<laughs> เดี๋ยวติดไว้ก่อนหรือว่า
ให้ ทุกคนเรื่องอะไรคอมเมนต์มาหน่อยรู้แต่เป็นอะไรนะลีโอนาร์โดใช่ไหมลีโอนาร์โดที่มาเล่นเป็นพระเอกนะคะโอ้โห
ให้ทุกคนพิมพ์มา <laughs> เออ อืม
ต้องบอกว่าเป็นหาดทรายหรือว่าเป็นน้ำทะเลที่แบบสวยแบบสวยมา
โอ้ยเดี๋ยวต้องไปแล้วจริงไหม
ก ไปช่วงโควิด
โอ
ไปช่วงโค้วิดคนก็จะแบบเหมือนตอนนั้นก็
คนน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
คนน้อยอะไรประมาณนี้นะอ่ะก็ไปเที่ยวกันได้นะคะแต่อย่าลืมเก็บขยะกลับไปด้วยนะ
เออ ค่ะ
นี่พี่โก ต้องบอกว่า
เอายิ้มแล้วยิ้ม เขินอะไรก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> จริงๆ ไม่คือจริงๆแล้วแบบเป็น
อ๋ออ๋อ
FC เขาเรื่อืงต่อไปที่จะพูดเนี่ยเป็น
อ ม
FC เขาเลยดูทุกตอนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดูนะคะ
เพราะว่าเพิ่งออกมาล่าสุด 2 วัน3
อ๋อเหรอ
วันที่แล้วเออเดี๋
ยังไม่มีเวลาได้ดูเดี๋ยวจะต้องไปดูแล้ว
ยวย้อนดูเดี๋ยวย้อนดูน่ารัก
อ่ะเป็นเรื่องราวของถ้าใครได้ดู YouTube นะคะจะเป็นยูทูบเบอร์
อืม
2-3 ท่านละกันไม่ใช่ท่านหนึ่งแล้วล่ะตอนนี้นะคะ
อ่ะ อันนี้เพิ่ มสมาชิกเพิ่มมาแล้ว
ถูกเป็นช่องคันเลนนะคะคันแลนอ่ะคันแลนใช่คันแลนนะคะ
อ่า คันแลน เฮดเบอรี่เออ
ถูกก็เป็นคันแลนพี่จองแล้วก็น้องแดนนะคะแต่ว่า
อ่า ล่าสุดเขาไปทำอะไร
มันเป็นไวรัลมากตอนนี้ล่าสุดเขาทำอะไรไปดูกันก่อนค่ะดูคลิปกันก่อนเลย
อ๋อ
นี่ <laughs> เป็นคลิปที่คันแลนพี่จองน้องแดนนะคะไปเรียนค่ะไปเรียน
เออ
รำไทยไหมพี่โก
รำไทย
ใช่
กับสถาบัน ปวรศิลป์
ไม่แน่ใจว่าปวรศิลป์หรือปวรศิลป์เนาะ
เนี่ยกำลังสอน อ๋ออ๋อใช่ใช่เออ
อันนี้ถ้าอ่านชื่อผิดอาจจะขออภัยด้วยนะคะก็คือเป็นคลิปที่ไปเรียนรำค่ะพี่โกเป็นเรียนแบบขั้นพื้นฐาน
ขั้นพื้นฐานนะ <chuckles>
ทีนี้ดูความคือคนไทยเนี่ย ถ้าเรียนตั้งแต่เด็กๆมันก็จะมืออ่อน
อ่ามือไม้อ่อนตัวอ่อนนี่
มือไม้อ่อนแหละ <laughs> ดู
เออ
แต่ว่าพี่จองคันแลนแล้วก็น้องแดนเนี่ยก็ไปเรียนตอนโตแล้วแล้วด้วยความเป็นต่างชาติพี่โก
อืม ต่างชาติชาวเกาหลีทั้งหมดเลยเนาะเออ
ถูกแต่เขาน่ารักมากนะที่พยายามเข้าถึงวัฒนธรรมไทยนะคะ
จริงค่ะเขาก็
เขาก็ไปหลายๆที่อ่ะ
สนุกนะ happy enjoy อะไรอย่างเงี้ย
คือ ที่คนแซวเขาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะท่าทางเขา <laughs> ท่าทางเขาดูแบบเก้ๆกังๆดูแข็งๆอะไรแบบนี้
<laughs> อาๆๆมีแซวด้วยนะบอกว่าเหมือนตุ๊กตาตุ๊กตาที่มันเป็นตุ๊กตาไม้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆมีแซวแบบหลายอย่างมากแบบชาวเน็ตเรา
ตุ๊กตาไม้ ใช่แต่ว่า ไปเห็นชาวเน็ตแซว คันแลนบอกว่าเหมือนอะไรนะตอนที่แบบยกตั้งวงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนหนุมาน
อ๋อ
เหมือนหนุมานเออคิดว่าถ้าเรียนรำขนาดนี้แล้วไปทางโขนด้วยเลยดีไหมเออเนาะ
เออ อืม เออ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะมันคือการแบบว่านำซอฟต์พาวเวอร์บ้านเราให้เผยแพร่ไปยังทั่วูโลกเลยนะ
จ้ะ ถ ก แล้วคนตาม YouTube เขาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเออ
อืม เขาเยอะนะโอ้ ขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
อุ๊ย ด้วยความที่ขนาดน้องเองอ่ะน้องยังแบบชอบดูความน่ารักของเขาเพราะว่าเขาจะไปทุกที่ที่แบบอยู่ในประเทศไทยอ่ะพี่โกะแล้วก็เผยแพร่ความแบบน่ารักความเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของคนไทย่วัฒนธรรมของคนไทย
<chuckles> อืมๆ อืม ใช เออ ไปกินอาหารภาคเหนือภาคใต้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ตอนก่อนหน้านี้ก็ไปทุเรียนที่จันทบุรีโอ้ย
อืม อุ๊ย
แบบเพลินมากดีดีเรายังแบบเอ้ยเรายังเป็นคนไทยบางที่เรายังไม่เคยไปเลยแต่ว่าแบบโห
ดีไหมเออ ถูก
<tsk> มันดีต่อใจนะพอดูแล้วแบบเมืองไทยมีอะไรแบบดีๆแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ถูกต้องนี่ขนาดชาวต่างชาติเขายังไปมาแล้วเลยแล้วเราจะไม่ไปได้ไงอ่ะอาจจะดูเขาก่อนดูเขาไปก่อนแล้วไปตามก็เป็นไปได้เนาะ
เออ ใช่ อ่ะ อาจริงๆมันมีคลิปอันนี้นะคะที่ถูกเผยแพร่ใน
อืม
social ใช่ไหมก็ TikTok ก็ไปคัดแล้วก็จะมีแบบเด็กๆรำตามด้วยนะเออ
ค่ะ เออ
เด็กๆแบบน่ารักแบบเห็นหลายคลิปเลยที่รำตาม
เห็นไหม เป็นการเผยแพร่จริงๆนี่
นี่ให้คุณผู้ชมดูอันนี้นะคะพอใจนันทาเด็กแสบก็หน้าเวทีเลยรำตามอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาเลยลูกโอ้ยอ่อนน้อมอ่อนช้อยไม่ใช่อ่อนน้อม
อุ๊ยแต่บางคนอาจจะเป็น จุดประกายก็ได้นะว่าเห็นพี่ทั้ง3คนรำไทยได้อยากเรียนรำไทยขึ้นมาทำไงอะ
อืม ค่ะ ก็ไปเรียนสิคีะ
ก็ด เออ
เออ
นะคะก็
คิดว่าหลายๆโรงเรียนก็คงจะมีสอนกัน
อืม
เนาะ อืม
อิ่มเอมจังวันนี้ <chuckles> น่ารัก
ดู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  เออเป็นอะไรที่แบบมัน feel good อ่ะมันรู้สึกแบบ
ใช่
ดูแล้วเรารักประเทศไทยมากขึ้นพี่โกอืม
ใช่ ใช่ค่ะดูแล้วรู้สึกแบบ อบอุ่นแล้วรู้สึกว่าเขาอะรักเมืองไทยรักคนไทยรักประเทศไทยมากๆเลยเนาะ
ถูก แต่สิ่งหนึ่งที่ดูคลิปคัลแลนแล้วก็ เห็นทุกคลิปคืออะไรรู้ปะ
เออ คืออะไรคะ
ต้องกินข้าวผัดกะเพรา <laughs> ผัดกะเพราหมูสับกับไข่ดาวด้วยนะ
อ๋ อ อ๋อ
เอออันเนี้ยดูแล้วแบบเฮ้ยหิว
เฮ้ย
<laughs> อยากกินตาม
นี่มีแฟนคลับของแก๊งนี้ดูอยู่ไหมอะเม้นต์มาหน่อยว่าแบบ EP ไหนที่ไม่ควรพลาดอะไรอย่างงี้เนาะเออ
เออ นี่ ทางนี้หนึ่งคน เอ อเนาะต้องบอกว่าเขามีหลาย EP แล้วแต่ว่าก็สนุกสนุกทั้งนั้นเนาะ
ส่งคลิปมาได้ ใช่ เดี๋ยวจะเอามาฝากบ่อยๆเพราะว่าคลิปของแก๊งนี้เยอะนะเออเดี๋ยวเอามาฝากกันนะคะ
เออใช่ นะ
อ่ะเรียบร้อยหมดเวลาของวันนี้แล้ว
โห นี่ <laughs> คือเราคุยกันมานานจนแบบว่าเกินเวลาแล้วหรือเปล่าพี่โกะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมยังดูกับเราเราก็ยังพูดต่อไปค่ะ
เออ <chuckles>
ก็สามารถกลับมารับชมได้ใหม่นะคะพวกเราทั้ง3ช่วงเลยเนาะพี่โกะเนาะ
ค่ะ ตั้งแต่ต้นรายการเลยเนาะอืม
ใช่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะเวลา 4:30 เป็นต้นไปนะคะ
4 โมงตรง <chuckles> เดี๋ยว
อ๋อสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเปิดมาเอ้ยจะเกือบจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ประเด็นคืออะไรรู้ปะ
4 โมงตรง
ไม่มีวันไหนที่จะไม่พูดผิดไม่มีวันไหนที่จะไม่เบลอ
<chuckles> วัน ก่อนที่จะคุณโน้ตว่าลืมชื่อรายการใช่ไหมจำได้นะ
แรงอ่ะตัดมันออกไปตัดมันออกไปอ่ะทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลา4
เอาต่อไปนะ ก็
โมงตรง
4โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะเอาวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพวกเรานะคะ
อืม ใช่ ค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในรายการ
พรุ่งนี้
Thailand Connect ค่ะ
Connect ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ